สวัสดีครับ ธีรพัฒน์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็หยุด3วันนะครับวัน แม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวเรื่องของระบบน้ำนะครับโซล่าเซลล์ อันนี้ น้ำโซล่าเซลล์ใสมากนะครับ และก็ไม่กร่อยด้วยนะครับ อันนี้ผมเดินออกมาจากสวนซึ่ง ระยะประมาณ ห่างจากปั๊มนี่ก็ประมาณสัก น่าจะ 100นะครับน่าจะเกือบ100 เมตรนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเดิน ท่อ2นิ้วนะครับ เดินท่อ2นิ้วมา ตอนนี้นะครับสภาพอากาศที่ เมืองพลขอนแก่นนะครับ ก็ เกือบ จะ2อาทิตย์แล้วที่ ฝนไม่ตก ก็ก่อนอันนี้ก็แค่พรำๆคือแบบ ไม่มีน้ำครับตกมาแล้วก็ เหมือน ให้ชุ่มฉ่ำพอนะครับ อันนี้ เป็นสวน นะครับเป็นสวนมะม่วง สักนะครับมันก็จะมีต้นสัก นะครับต้นสัก ก็โตแล้วครับประมาณ10 ปีแล้วนะครับ ก็ปีแล้วนี่สักก็จะมี บัวขาวนะครับ <laughs> ไม่ใช่นักมวยนะครับ บัวขาว อันนี้ผมเดินท่อนะครับให้ดูครับผมก็จะเดิน อันนี้ก็ เป็นกระท่อมนะครับ ที่พักแต่ว่า ล้างไปแล้วนะครับเนื่องจากไม่มีใครหนึ่งพ่อครับ นู่นครับ น้องเขยพี่เขยครับกำลัง ทำอะไรเนี่ย กำลัง ทอดแหครับ ได้ปลานิล ไอ้ <laughs> ปลานิลแล้วก็ปลาช่อนนะครับ <laughs> 2-3 ตัว ปลาช่อนตัวหนึ่งก็เกือบ ครึ่งโลนะครับ ตอนนี้ ก็เกือบจะ4 โมง 5 โมงแล้วนะครับ ก็นี่ครับผมก็จะ ทำไว้ นี่ครับระยะที่ผมชี้ให้เมื่อกี้นะครับก็ประมาณ100 เมตร อันนี้ก็จะเป็น หลายๆทาง <laughs> ไม่ใช่3ทางนะครับอันนั้นลงบ่อเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ นี่ครับตรงนี้นะฮะอันนี้ลงบ่อ แล้วเส้นนี้ก็จะไป ที่แปลงนาเมื่อกี้ที่ผมถ่ายตั้งแต่แรกเริ่มแรกนะครับ และอีกอันนึงก็ ไปด้านนู้นนะครับด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น3ทาง คือจะปล่อย น้ำลงที่แปลงนาเลยนะครับน้ำไม่ถือว่าไม่กร่อยครับโอเค อันนี้ผมก็จะเดินข้าม คันสระนะครับ อันนี้เนี่ยครับที่มาแก้ไขนะครับ ก็ทำตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือจ้างเข้ามาขุดเนี่ย พ่อบอกว่าตอนนั้นประมาณบ่อละ 12,000 นะครับ บ่อ ท่อ 5 นิ้วนะครับความกว้างของบ่อที่เจาะลึกลงไป 5 นิ้ว อันนี้ ผมก็จะมาเดินระบบโซล่าเซลล์เองนะครับอันนี้แบบชั่วคราว หรือว่าถาวรก็ไม่แน่ใจเพราะว่าใช้มา 3 ปีแล้วนะครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าขณะที่ผมเคยบอกไปอาจจะ EP ก่อนหน้านี้นะครับก็ ใช้ 48 โวลต์ DC นะครับต่อ 2 แผง 330 วัตต์นะครับ 2 แผงต่อ อนุกรมนะครับ ก็กระแสที่ได้มาก็มาสัก8 9 แอมป์นะครับแล้วก็ โวลต์ก็ประมาณสัก 70-80 โวลต์นะครับแล้วแต่ ด้วยแรงดันของปั๊มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 60-80 สามารถ ที่จะ รันนะครับตัว submerse ข้างล่างนะครับ เจาะลึกลงไปเนี่ยนะครับเจาะลึกลงไปใช้ ผมหย่อนท่อนะฮะหย่อนท่อ ขนาด 1.2 นะครับ 1.25 นิ้วนะครับ แล้วก็มาขยายนะครับขยายเป็น 1.5 นะครับ 1.5 แล้วก็มาทำตรงนี้3ทางนะครับ น้ำทำไมยังไม่มีทำไมน้อยจังเลย จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมษาครับ